โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ มาดู FD ฮัตชิวกับ FD หัวเห็ดนะหนึ่งหนึ่งกันนะทุกคนนะ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะไป เหมือนแบบ ได้ข่าวมาแว่วๆว่าหัวเห็ดนี่เคยชนะมาก่อนแล้วนะทีหนึ่งนะ ดูว่าใครจะชนะนะผม FD หัวเห็ดกับ FD ฮัตชิวนะอืม เฮ้ยทำไมไม่มีเสียงอะ เออไม่มีเสียงวะ ทำไมไม่มีเสียงในเกมอะ เออเสียงในเกมไม่ดังอะ โหยโหยโหย เล่น Desert เหมือนกันด้วยนะ เอาวะ หัวเห็ดมีเกาะสองนะแต่ฮัตชิวไม่ซื้อเกาะนะ ฮัตชิวไม่ได้ซื้อเกาะนะแต่หัวเห็ดมีเกาะสองนะจังหวะนี้นะ ฮัตชิวเหลือเงินสี่ร้อยหัวเห็ด ไม่มีเงินไม่เหลือนะ ดึงไปจังหวะนี้หือเอาวะเอาวะ โป๊ะโป๊ะหือ Desert นี้นัดเดียวก็รู้เรื่องนะ แต่ถ้าไม่มีเกาะก็ได้เปรียบหน่อยอะเวลาโดนตัวไม่ค่อยเจ็บนะ ลืมเปิดเสียง จ้ะ โอ้ยโดนไปหนึ่งเม็ดโดนไปหนึ่งเม็ดนะอาชิวโดนไปหนึ่งเม็ดนะจังหวะนี้นะ โอ้ยหัวเห็ดโดนสวนมาคืนโอ้ยหัวฮัตชิวโดนอีกเม็ดนึง โอ้โหเรียบร้อยนะเป็นทางด้านของหัวเห็ดนะครับผมขึ้นนำมาก่อนหนึ่งนะ หัวเห็ดขึ้นนำมาก่อนนะครับผมหนึ่งศูนย์นะจังหวะนี้นะ ฮัตชิวจะแก้เกมยังไงมาดูกันฮัตชิวแต่ฮัตชิวได้ลูกซองมาเหมือนกันนะแต่หัวเห็ดเกาะสามนะฮัตชิวเกาะสองนะครับตอนนี้นะ เอาวะเอาวะ หัวเห็ดฉีกซ้ายออกมานะ เฮ้ยเขาอยู่ข้างหลังนะชิว เฮ้ยเหมือนจะเห็นแล้วนะ จังหวะนี้โอ้ยสองเม็ดโดนไปก่อนเจ็บแล้วนะเหลือยี่สิบเจ็ดพันไอวอลรอบตัวเอง เติมยาก่อนจังหวะนี้ฮัตชิวพยายามอัดไอ ฮัตชิวอัดไอเข้ามาจ้าเอยังไงไอ้จ้าไอเอไอ้จ้าเอเข้ามาแล้ว หัวเห็ดวิ่งออกไป ไล่ยิงฮัตชิวไล่ยิง ฮัตชิวโอ้ยโดนสวนมาหนึ่งเม็ด แต่หัวเห็ดยังพันยาอยู่นะ ฮัตชิวก็เหมือนจะพันยาเหมือนกันนะครับผม โบโบเรียบร้อยครับเสร็จหัวเห็ดนะจังหวะนี้นะโอ้โห ดีเลยพี่สกอต stream ตอนกลางคืนทำไมอะวายุ หัวเห็ดให้ผมอัดคลิปจบแล้ว ไม่รู้พี่ไม่รู้นะไม่รู้เมื่อกี้ใครเข้าห้องมานะครับผม อันนั้นเหลือหัวเห็ดกับ ไม่ใช่เหลือหัวเห็ดดิจะบอกว่าเหลือหัวเห็ดไม่ได้ ต้องบอกว่าหัวเห็ดกับฮัตชิวเดี๋ยวนี้หัวเห็ดนำไปสองศูนย์แล้วนะ หัวเห็ดว่าไงจังหวะนี้ โดดไปหนึ่งเมตรก่อนเจ็บไหมโดนไปร้อยกว่านะเหมือนจะกดเอล็อกขึ้นมานะจังหวะนี้ จังหวะนี้ไอวอลยังเร็วอยู่หัวเห็ดอ้อมหลังมาโอ้โห ง่ายๆเลยครับ พลาดแล้วฮัตชิวโอ้โหหัวเห็ดซ้ำศพด้วยว่ะ เอาเรื่องนะ หัวเห็ดนำไปสามศูนย์เลยนะ ไม่มีอะไรดูอ๋อเออว่างๆก็เข้ามาดูพี่ stream ได้นะทุกคนนะ ผมเข้าไปเออเห็นแล้วเข้ามา ไม่รู้ว่าเข้ามาได้ไงเหมือนกันไงตอนแรกพี่ก็งงอ่ะเอ้ยใครเข้ามาพี่ก็ไม่รู้พี่ก็เลยกดเตะไปนะ ไม่ไหวเลยหวัดดีหวัดดีแสนแสบด้วยนะครับผม อย่างตึงตึงแล้วเริ่มตึงแล้วนะตอนนี้เริ่มแล้ว ต่างคนต่างเริ่มไม่เข้าแล้วนะฮัตชิวเริ่มตั้งหลักแล้วไม่ไหวแล้วนะโดนไปสามศูนย์แล้วนะ โอ้ยโอ้ยมันจะมียิงทักทายมาหัวเห็ดว่าไงจังหวะนี้หัวเห็ดยิงไปอุ้ยโดนสวนมาหนึ่งเม็ด อุ้ยโดนอีกเม็ดหนึ่ง ห่วงพันยานะห่วงพันยาเฮ้ยเขาเจาะ อุ้ยเอาเจ็บ เอาเอาเอาแล้วยังไงหัวเห็ด เดดบูไล่ยิงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดดบู ไปภาคเดดบูเฉยเลยฮัตชิวเออฮัตชิวไล่ยิงอยู่ ฮัตชิวไล่กดมาจังหวะนี้ หัวเห็ดยิงมาโอ้โหเจ็บ เป็นหัวเห็ดอีกแล้ว หัวเห็ดมันเอาเรื่องจังวะทุกคน เออหัวเห็ดเก็บไปสี่ศูนย์เลยนะจังหวะนี้ เอาจัดๆนะจังหวะนี้นะ ฮัตชิวต้องแก้เกมหน่อยแล้วไม่งั้นเขินเลยนะเนี่ย อัดคลิปอยู่ด้วยนะเนี่ยตอนนี้อัดคลิปอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวจะมีการเอาลง YouTube นะ พี่ตัดคลิปไปลง YouTube นะครับเนี่ย ฮัตชิวจะทำยังไง หัวเห็ดไอวอลมาก่อนในวันนี้ แล้วเอาแล้ว เหมือนจะวิ่งออกขวาไปหรือเปล่า เอ้ยไอวอลมาก่อนหัวเห็ดพลาดจังหวะนี้เอ๊บปุ๊บโอ้โหยังไอวอลทัน ยังไอวอลทัน เอาวิ่งออกไปได้วิ่งออกไปได้ โอ้โหยังไอวอลได้เอาจังหวะนี้ โอ้โหเรียบร้อยเป็นฮัตชิวนะครับแก้เกมขึ้นมาได้นะ ยิงโดนหัว ใช้เป็นลูกซองลูกซองเก่านะ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับผม YouTube พี่ชื่ออะไรเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับทุกคน เอาวะ พี่เพิ่งเริ่มทำนะ YouTube นะเพิ่งลงไปได้ไม่กี่คลิปเองนะครับผมเพิ่งลงได้ สองสาม คลิปนะ ผมอยากใส่กับหัวเห็ดเดี๋ยวเองไป ไปคุยกับหัวเห็ดมานะ ตกลงกันได้เมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวพี่อัดให้หนึ่งคลิป เดี๋ยว stream ไปด้วยอัดคลิปไปด้วยเลยนะถ้าใครจะหนึ่งหนึ่งก็บอกได้นะครับผม ยังไงฮัตชิวกับหัวเห็ด ออกสายมาแล้วจังหวะนี้ฮัตชิวยิงมาก่อนสองนัดหัวเห็ดโดดพลาดไปแต่เขา เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะเขามีกระสุนเยอะกว่านะ เหมือนหัวเห็ดก็ถือ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ เหมือนกันแต่ยังไม่ได้ใช้ จะได้ใช้ไหม หลุดโอ้โหจังหวะนี้เอ้าเอ้าบั๊กหรือเปล่าไม่บั๊กนะ ไม่บั๊กแต่ออกไม่ได้นะ เขาพันไอบอลอ้อมตัวเองไว้แล้วจังหวะนี้ฮัตชิวจะรู้หรือเปล่า แต่ฮัตชิวซื้อ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ มาใช้มีประโยชน์มากนะครับผมแต่หัวเห็ดเอามายังไม่เห็นหัวเห็ดใช้ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ เลยนะ เอ้ยสวนกันไปตกหรือเปล่าเอาเหมือนฮัตชิวตกลงมาข้างล่างนะจังหวะนี้นะ หัวเห็ดวิ่งตามลงมา ฮัตชิวจะทำยังไงรอเลือดเต็มหรือเปล่า อุ้ยโดนสวนมา เข้าชาร์จแล้วจังหวะนี้ฮัตชิววิ่งล็อกหลบอยู่โดนสวนมาไอวอลไปก่อน ทางด้านหัวเห็ดวิ่งอยู่ในเขาวงกต โอ้โห ยังไงครับยังไงครับตอนนี้ตอนนี้เหมือนตึงจัดเลยนะรอนานจัดเลยเอาแล้วไอวอลไปก่อนหนึ่งที นั่งรอนั่งรอ นั่งรอนั่งรอโดนวงเจ็บหรือเปล่า สวนมาหนึ่งเม็ดสวนมา ออกไม่ได้หัวเห็ดออกไม่ได้หัวเห็ดออกไม่ได้เอ้าเอ้า ใครตายวงหัวเห็ดตายวงนะโอ้โหจังหวะนี้ตีตื้นขึ้นมาเป็นสี่สองนะครับผม เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ หัวเห็ดตีตื้นขึ้นมาเป็นสี่สองนะเอ้ยไม่ใช่ฮัตชิวดิฮัตชิวตีตื้นมาเป็นสี่สองนะ มีโอกาสนะครับเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น สี่สามสี่สี่ไล่มาได้นะฮัตชิวเริ่มฮัตชิวเริ่มตีตื้นขึ้นมาได้นะ โอ้โหไอวอลกันนัวเนียมากเอ้ยโดนโดนโดนหัวโดนเปิดก่อน ผมบอกแล้วว่ามีจังหวะแน่มีจังหวะมีจังหวะที่ ที่จะเป็นสี่สามนะฮัตชิวเริ่มตั้งหลักได้เลยนะ เรียบร้อยเป็นฮัตชิวเอาว่าเอ้ยทำศพคืนเอาดิเอาว่าสี่สามมาทุกคน เอาว่าตีตื้นขึ้นมานะจังหวะนี้ครับผมใครจะไปคิดนะ ฮัตชิวตีตื้นขึ้นมาเป็นสี่สามนะครับผม ตอนแรกนี่จากสี่ศูนย์เลยหรือเปล่าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนี่จากสี่ศูนย์นะครับเนี่ย YouTube พี่ชื่อเหมือนเพจเลยปะครับอ่ามันจะมีคำว่าเกมเมอร์ข้างหลังนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาลิงก์ให้นะครับทุกคนเดี๋ยวรอจบเกมนี้ก่อนนะ หัวเห็ดมาแล้วจังหวะนี้ปักไอซ์ไปหนึ่งที ปักไอซ์ไปสองที เฮ้ยเหมือนจะมีดีเซิร์ตนะเหมือนฮัตชิวจะมีดีเซิร์ตนะจังหวะนี้นะจะแผงลิ้นหรือเปล่าจะเม็ดเดียวปุ๊บเรื่องสี่เท่าเลยหรือเปล่า วิ่งสวนกันมาหัวเห็ดสองนัดแต่โดนไม่เต็มนะ โดนไปอีกสองนัด ฮัตชิวเหลือแปดสิบ เรียบร้อยนะ เป็นทางด้านของหัวเห็ดนะครับผมเก็บขึ้นมาเป็นห้าสามนะทิ้งห่างออกไปอีกนะครับผม ซ้อมทีมอีกไหมตอนนี้อ่าซ้อมเสร็จแล้วนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับซ้อมอีกทีหนึ่งนะซ้อม พรุ่งนี้น่าจะซ้อมทั้ง FD ทั้งกับดีบูเลยนะน่าจะซ้อมด้วยกันทั้งสองคนทั้งทั้งสองทีมอ่าซ้อมทีมดีบูด้วยแล้วก็ซ้อมทีม FD ด้วยนะพรุ่งนี้ อาชีว่าไงจังหวะนี้ หัวเห็ดรอจ้องจ้องอยู่เขาโดดมาโอ้โหสวนสองเม็ดจบเลย เรียบร้อยครับผมทุกคน โอ้โห ก็เป็นอ่าทางด้านของหัวเห็ดนะครับผมชนะไปหกต่อสามนะครับผมนะ แต่ทำไม อ๋อตายวงไปรอบหนึ่งนะ damage พันแปดนะ ก็ ใครที่รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามารอดูคู่ต่อไปกันนะครับว่าจะเป็นใครนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ